สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เมื่อคืนนี้นะครับแมนซิตี้ก็ได้ประกาศยินดีในการกลับมาของเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสอง ปีจากเบิร์นลีย์ที่กลับมาเฝ้าเสาที่ถิ่นเอติฮัดด้วยค่าตัวตกลงกับเบิร์นลีย์ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ด้วยสัญญายาว ห้า ปีถึงปี สองพันสามสิบ บวกออปชั่นขยาย สิบสอง เดือนอย่างเป็นทางการ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสีฟ้าอีกครั้งนะครับสำหรับเจมส์แทรฟฟอร์ดมาดู บทสัมภาษณ์ของเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับหลังจากที่เขาได้กลับมาที่ถิ่นเอติฮัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูลูกหม้อวัย ยี่สิบสอง ปีที่กลับมาสืบทอดเบอร์หนึ่งของเจอร์ฮาร์ดได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกสุดพิเศษในการสวมเสื้อเรือใบสีฟ้าอีกครั้งพร้อมเผยว่าการกลับมาในครั้งนี้คือเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเขาได้กล่าวอย่างนี้ว่าผมฝันมาตลอดว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งนี่คือสถานที่ที่ผมเรียกว่าบ้านเพราะที่นี่คือสโมสรที่พิเศษอย่างแท้จริงและเต็มไปด้วยผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนใครผมรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รับโอกาสในการร่วมงานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาและนักเตะระดับโลกภายในทีมชุดนี้มันเป็นหนึ่งในเป้าหมายตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าร่วมกับสโมสรตอนอายุ สิบสอง ปีที่จะได้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ผมรู้ว่าเส้นทางของผมจะไม่เหมือนใครและตลอดทางผมเชื่อเสมอว่าผมจะได้กลับมาไม่ว่าจะเป็นตอนออกไปยืมตอนอายุ สิบแปด ปีหรือตอนย้ายไปเบิร์นลีย์ตอนผม ยี่สิบ ปีผมเชื่อเสมอว่าวันหนึ่งผมจะกลับมาและผมทำงานหนักเพื่อให้มาถึงจุดนี้ได้ผมเชื่อว่าผมจะได้เล่นให้กับซิตี้และรู้ดีว่ามีแค่ตัวผมเองเท่านั้นที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ตอนนี้ผมได้รับโอกาสนั้นแล้วผมต้องเดินหน้าต่อไปผมอายุยังน้อยผมกระหายที่จะพัฒนาตัวเองให้เต็มศักยภาพและไม่มีสภาพแวดล้อมไหนช่วยให้ผมทำแบบนั้นได้ดีเท่ากับซิตี้ นี่นะครับเป็นการ ให้สัมภาษณ์หลังจากที่กลับมาเซ็นสัญญากับเรือใบสีฟ้าอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจมส์แทรฟฟอร์ดนะครับหลังจากที่เจ้าตัวได้จรดปากกาเซ็นสัญญากับแมนซิตี้อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะมาดูข่าวต่อมาซิตี้แจ้งออเตก้าหาทีมใหม่ได้แล้วเรือใบไฟเขียวโรมาโน่นะครับยืนยันว่าแมนซิตี้ในตอนนี้นะครับได้แจ้งให้กับสเตฟานออเตก้าว่าเขาสามารถออกจากสโมสรได้ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากการมาของเจมส์แทรฟฟอร์ดในขณะที่ Manchester Evening News นะครับรายงานเพิ่มเติมว่านายด่านวัย ยี่สิบสอง ปีแสดงความมุ่งมั่นที่จะยึดตำแหน่งมือหนึ่งในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอย่างไรก็ตามนะครับแอเดอร์สันยังอยู่ในแผนการทำทีมต่อไปโดยจะเข้าสู่ฤดูกาลที่ เก้า กับซิตี้ในฐานะตัวเลือกแรกของเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่นะครับเป็นความเคลื่อนไหวของสเตฟานออเตกานะครับโรมาโน่ได้ยืนยันแล้วบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้ได้ไฟเขียวให้กับออเตกา หาทีมใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าการกลับมาของแทรฟฟอร์ดในตอนนี้เนี่ยเขามุ่งมั่นอย่างตั้งใจ เขามุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับ ในการที่จะยึดมือหนึ่งที่มีแอเดอร์สันเป็นตัวเลือกหลักอยู่ในตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของผู้รักษาประตูเอาละครับสำหรับข่าวใน อี พี นี้แอดมินก็ได้นำมาอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ